สวัสดีครับ มื้อนี้มาตัดใบตองนะครับ ไปห่อส้มหมูพี่น้อง หรือว่าห่อแหนม ตัดอยู่สวนนี่แหละครับผม ส้มหมูเป็นแล้วสิเอิ้นเด้อพี่น้องเด้อ ส้มหมูเป็นแล้วสิเอิ้นครับ แซ่บปานฟ้าฮ้องแน่นอนพี่น้อง ใบตองอยู่สวนพี่น้อง อยากได้มาขอเด้อครับเด้อ เอาไปห่อหมกฮวกก็ได้ครับผม รับรองแซ่บปานฟ้าฮ้องใบตองสวนผมครับ อย่าลืมเด้อครับเด้อ ส้มหมูหรือว่าแหนมเป็นนะผมสิเอิ้นนะครับเด้อ นะครับ มื้อนี้ได้บักหลายครับ ได้เป็นหอบเลย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคลิปดีๆในมื้อนี้นะครับ ย้ำนะครับ ส้มหมูเป็นแล้วผมสิเอิ้นเด้อ ขอบคุณครับ